สามประตูคันนั้นแหละคันที่บอกว่า เขาเห็นจอมยัดเยียดกูแล้วเขาทำตามอ่ะ torque 600เนี่ย เยอะกว่า V8 กูอีกนะเป็นไงเป็นไงเป็นไง
One point ครับนี่
ติดตามชมติดตามชมด้วย
ครับ
What up, yo? <laughs> เชลชัวดูเด็ด Pitbull motherfucker.
It's one right here.
อเมโรเดชะ
Oh shit. Tribal Creek.
กรุงเทพแบงคอก
ชุดนี้แม่งเป็นชุดที่มาจากญี่ปุ่นใช่ป่ะ
ใช่
ชุดเนี้ยไอ้ 563ใช่ป่ะที่ล้อมรั้วเนี่ย
อันนี้ แล้วรถมูลอ่ะอันนี้รถมูลผมไม่แน่ใจแล้วอ่ะพี่
รถมูลไม่ใช่รถมูลบ้านรถบ้านเรา
อ๋อใช่ไหมพี่
ใช่
แต่อันเนี้ยมาจากเมืองนอก กับไอเนี้ยไอ้
ใช่
Top Secret นะ
มา เอายังเอาเลยนะ เดี๋ยว EP นี้พามาดูรถนี่ รถที่เขาเรียกอะไรอะ BANGKOK AUTO SALON BANGKOK AUTO SALON เนี่ยมันต่างจากมอเตอร์โชว์นะมอเตอร์โชว์เนี่ยมันคือรถ เหมือนรถแบรนด์ใหญ่ๆรถ standard นะแต่ออโต้ซาลอนเนี่ยคือรถแต่งเว้ยเป็นงานรถแต่ง แล้วรู้สึกปีนี้มีรถจากญี่ปุ่นมาหลายคันเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่อย่างนี้คันนี้ก็น่าจะมาญี่ปุ่นนะนี่ Supra Liberty Walk เนี่ย แบบนี้คงเป็นถุงลมอะนะ คงวิ่งไม่ได้ใช่ก็ดูดิมันจะวิ่งไงอะ
แต่นี่มันมีป้ายภาษีด้วยว่ะพี่อาจจะเป็นรถไทย
นี่อย่างเงี้ย โอ้ยแค่รถไทยเหรอ
อ๋อ
โอ้ยตอนนี้ดูไม่ออกแล้วครับรถไทยรถนอก
มันมี
โคตรสวยเลย
Liberty Walk ในไทยแล้วพี่
นี่ Top Secret และอันเนี้ย ญี่ปุ่นแหละ R35
จะญี่ปุ่นจะไทยเดี๋ยวรบกวนคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ดูง่ายๆเว้ยรถไทยจะมีป้ายภาษี
อ๋อครับผม
นี่ไม่มี อันนี้รถญี่ปุ่นไม่มีป้ายภาษีมั้งนะ ถ้าเป็นรถไทยก็ดึงภาษีออกก็ญี่ปุ่นเลย เพราะเดี๋ยวนี้กูว่าเลเวลการทำรถแม่งเท่ากัน ญี่ปุ่นอาจจะได้เรื่องตรงแบบ original อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราเคยไปสำนักไอ้นี่ไหมพี่ Top Secret นะที่ญี่ปุ่นนี่
ก็ นี่มาแต่ง
เท่
ก็รถมาร์กเอาไว้ฮะ
ที่เขาไปเฉาะโชว์วันนั้นป่ะพี่
เฉาะอะไรวะ
เฉาะด้านข้างนะพี่คันเนี้ย
วันไหน
ที่งานนั้นนะพี่
ฮอตหลอดเหรอ
ครับผม
เฉาะยังไงตัดเลยเหรอ
เนี่ยเขาเฉาะด้านข้างเลยนะครับ
ตัดแล้วแปะไอ้โป่งเนี่ยเหรอ
ถ้าเป็นรถพี่มาร์กอ่ะ
ก็มูลอายก็น่าจะไอ้มาร์กมั้ง
ไอ้อะพี่
นี่มัน part ไอ้นี่มั้งไอ้เคปแมนเนี่ยของไทยอ่ะ
อ๋อเพชรแมน
แต่บอกแล้วสวยเขาทำสวยเว้ย เห็นว่าเขาทำสวยมากอ่ะนี่ไง Fat Boy Design ของไอ้มาร์กแหละ นี่เขาพ่นแบบ ให้เห็นใยคาร์บอนหน่อยๆ
อ๋อ
เขาเฉือนรถโชว์พี่มาร์ค
เหรอ
แล้วก็คนทำก็คือคนที่เขาทำโป่ง
ที่ทำสามประตู
ใช่ครับ
ใช่
<laughs>
สามประตูคันนั้นแหละคันที่บอกว่า เขาเห็นจอมยัดเยียดกูแล้วเขาทำตามอ่ะ แต่ตอนนี้เขามาเป็นแนวโป่งแล้ว โอ้แต่งานเขาดีมากเลยเนอะ
โอ้นี่คืองานไทยทั้งคันเหรอพี่
ชุดแต่งอ่ะ โคตรเก่งเลย
นี่เรามาถึงจุดอะไรพี่
NSX มั้ง
NSX เป็นไงพี่รู้เรื่องไหมพี่
โหหน้าตามันเหมือนซุปเปอร์คาร์แบบจัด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 เลยอ่ะ เขาคงกะให้มันเป็นอย่างนั้นไปเลยเนอะซุปเปอร์คาร์ไปเลยอ่ะ มันคงเป็น NSX แล้วก็แต่งด้วยไง
ของเดิมยังแทบไม่เคยเห็นเลยนะพี่
ในไทยมียังวะ
โอ้โหไม่รู้เลยพี่
เฮ้ยแบบนี้เท่ดีว่ะ
มันคืออะไรพี่
ก็แบบรถบ้านเรา CHR แต่แบบใส่ชุดแต่ง Mugen อย่างเงี้ย แบบชุดแต่งเฉยๆนะเหมือนว่าเป็นชิ้นที่แบบชิ้นเล็กๆคือไม่ใช่ body part อะมันจะเป็นแบบ
ครับผม
เป็นแค่ชิ้น skirt กระจังล้ออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเสริมหล่ออย่างเงี้ยเหรอพี่
แต่ดูเบาะดิดูเบาะดิหัวเบาะเห็น Mugen หมดเลยเห็นป่ะเนี่ย Mugen เนี่ยมันจะเป็นแบบน่าจะเป็นที่แปะครอบสวยๆเฉยๆอะครอบกระจกข้างอะ
วันนี้พวกสาวก Honda นี่ฮือฮาหนักเลยพี่ คือ
ไม่รู้ว่ากูก็ไม่ใช่สาวกจริงๆอะนะแต่ก็แบบว่า ก็ดูเห็นว่าอย่างนี้มันก็ต่างจากรถคนอื่นนะก็เท่ดี
ครับ ง่ายดีนะพี่
ใช้อย่างเงี้ยใช้งานได้จริงๆ นี่ดีกว่านี่สไตล์กูนี่อย่างเงี้ยได้เลยไหม
คันนี้
นี่ได้เลย สไตล์กูเลย
เป็นไงพี่ทำถึงไหมพี่
ถึง B16 เครื่อง B16 เป็นสี่ลิ้น แต่ก็โชว์ทำโชว์สวยดูดิก็เก็บโล่งหมดอะสวยมากเลย แต่อันนี้เครื่อง B16B วางมาใหม่
ครับ ผมคิดถึงไหม
ผมแรงมาก ถ้าเป็นยุคสัก 5-6 ปีที่แล้วของผมแรงมาก
ไม่ยอมใครเหมือนกันนะพี่
โอ้โหถนนนี่ได้เลย เมื่อก่อนนักวิ่งถนนได้ไงเดี๋ยวนี้วิ่งถนนไม่ได้แล้วโดนจับ นี่เดี๋ยวพามาดูนี่ก่อนดีกว่า นี่คนเอาบัตรให้เรา บัตรนี่ บัตร VIP นี่
เข้าได้ทุกโซนนะพี่
ไม่รู้หรอกก็แม่งเพื่อนกูให้เพื่อนกูนี่รถดิฟนี่ไอปอนี่เพื่อนกู นี่ฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวเขาจะมียกไปแข่งที่ฮังการีนะงาน drift ที่ฮังการี
ฮังการีเลยพี่
ใช่ยกไปแข่งที่ฮังการีเลย คันนี้แหละไอ้เครื่อง 3J นี่แหละเอ้ยไม่ใช่ 3UZ นี่แหละ เนี่ย 3UZ Turbo เนี่ย แรงมากนะเป็นพันม้านะ ม้าเป็นพันเลยแต่นี่เป็นหนึ่งใน เพื่อนกูในวันพอยที่ แข่ง drift แล้วแบบเข้าตามากขับดีมาก เนี่ยระบบน้ำมันระบบอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมาตรฐานมากนะ นี่เรเดียมนี่แพงมากอะกูจำได้คือถ้าจะไปแข่งงานอินเตอร์ก็ต้องแบบเนี้ย นี่ ไปรูนี้ก่อนดีกว่า ว่าเราจะถ่ายได้ครบทั้งงานไหมวะเนี่ย เอาฝั่งเอาเฉพาะรถซิ่งก่อนดีกว่าเนอะ เอาที่กูพอรู้นะ เนี่ยเดี๋ยวนี้รถ drag นะ รถแข่ง drag บ้านเรานะเดี๋ยวนี้ มีแต่ดีเซลแล้ว เบนซินนี่เงียบเงียบมากๆเนี่ยแต่ดีเซลเขาพัฒนาวงการกันตลอดมีแข่งทุกอาทิตย์เบนซินนี่หงอย ทุกอาทิตย์โอ้โห เนี่ย รถเขาเร็วๆกันมากเลยรถพวกนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ ดูเบรกมาให้มาส่องเบรกนี่นะ เบรกพวกรถ drag นะเห็นปะ มันจะเหลือใบบางๆนิดเดียวเองเห็นปะ ใบดิสอะ
ครับ
มันจะเป็นใบบางๆเลย เห็นไหมมันจะเป็นใบบางๆนี่คือเป็นเบรกสำหรับรถแข่ง drag อะ ถ้าเกิดเป็นรถแข่ง circuit อะมันจะใบใหญ่ๆหนาๆ
ครับ
รถ drag อะเขาถือว่าเขาเบรกทีเดียวเว้ย
อ๋อครับผม
คือมันแบบ เพราะรถ circuit ใช่ป่ะ มันต้องเบรกเข้าโค้ง ขับออกปื๊ด แป๊บนึงเจอโค้งอีกแล้วก็เบรกอีกแล้วคือเบรกมันจะความร้อนสูงไอ้พวกเนี้ย มันเบรกทีเดียวคือใบที่เขายังไม่ทันร้อนไงเขาก็เลยทำชั้นเดียวได้แต่รถ
ครับ
drag ธรรมดาจะเป็นอิซูซุนะเดี๋ยวนี้ดีเซลนี่ toyota ก็เขาบอกแรงมากเหมือนกันนะ
เห็นเริ่มมาเหมือนกันนะครับ
ใช่ ยาวๆนี่อภิชาติฟาร์ม รถ drag รถ drag แต่ก็เป็นเครื่องดีเซล
ครับผม
ดีเซลไทยเครื่อง4สูบนะในบรรดาเครื่อง4สูบดีเซลนะ คนไทยแรงสุด เพราะแม่งแข่งกันหนักมากคนไทยเนี่ย ถามว่ากูกล้าขับไหม บอกเลยไม่กล้า น่ากลัวชิบหายแต่เขาบอกขี่ง่ายกว่าพวกรถอย่างนั้นอีกนะ กว่ารถสั้นๆอีกนะ
เห็นพี่น้อยบอกขายให้2 คันไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ถ้ากูมีตังค์นะแล้วกูอยากจะเล่นรถ drag นะกูจะซื้อรถหน้ายาวพี่น้อยมาขับ ถ้าช่องกูนะ เป็นสักล้าน sub กูคงได้ซื้อมาขี่อะ ทุกวันนี้ยังไม่ถึงแสนเลย นี่ก็ cam เดี่ยว turbo เนี่ยเมื่อก่อนจะยัดเยียดผม EF อ่ะก็ใส่เครื่องแบบนี้แหละ เป็น cam เดี่ยวเซต turbo อย่างนี้แหละ ของผม400กว่าม้า คือเมื่อก่อนเนี่ยนะทำรถเนี่ย ท่อจะออกฝากระโปรงเนี่ยคือเรื่องใหญ่มากนะ
ทำไมอะพี่
คือมันเหมือนมันเป็นรถที่มันใช้งานธรรมดายากแล้วอะ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวนี้รถขับทั่วไปเขาก็ใส่ท่อเขาก็เอาท่อมาออกนี่กันแล้วอะ
อ๋อมันเป็นเรื่องตัดสินใจยากอะพี่เมื่อ
โอ้เมื่อก่อนคือถ้ามึงเป็น รถแข่งแต่ถ้าไม่ใช่รถแข่งแบบที่แรงมากๆอ่ะก็ไม่ใช่ท่อแบบเนี้ยก็ยังออกท้ายกันปกติอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยดูดินี่ไงรถโชว์นี่ก็เห็นไหม คันไหนเป็น turbo ส่วนมากจะเอาท่อออกหน้าหมดแล้ว แต่มันก็ไม่กระแสนะเดี๋ยวนี้เป็นแบบว่าเดี๋ยวนี้เขาทำกันเทรนนี้เขาก็เราแบบหัวโบราณไง คันนี้เขาดังอยู่ ที่เป็นรถไฟฟ้าแต่ว่าใส่เกียร์มาชนเกียร์ sequential ไง
ครับผม
ชนเกียร์แบบเกียร์ดึงอ่ะ วืดวืดวืดอ่ะ นี่เขาใส่3มอเตอร์ใช่ป่ะ3มอเตอร์240ม้านะ
ครับ
torque 600เนี่ย เยอะกว่า V8 กูอีกนะ V8 กูมาเป็นกดมาเป็นนิวตันเมตรของกูประมาณ
ครับ
555นี่ torque 600เนี่ย เยอะกว่า V8 กูอีกอะ
แต่เห็นว่าคันนี้ทำดุเดือดมากเลยครับ
แต่มัน เป็น torque ของมอเตอร์ไง torque มอเตอร์มันโหดอยู่แล้ว นี่ใครน้าแจ่มกูอีกแล้วเนี่ยโอ้โห <laughs> ดูน้าเราเด้ น้าแจ่มเอาถ้วยมาโชว์
อันนี้ที่น้าแจ่มเขาบอกว่าเป็นแจ๊สเร็วสุดในโลกไหมพี่
น่าจะเร็วสุดในโลกอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะวิ่งเท่าไหร่นะ
แต่เก้าไหมพี่
9เท่าไหร่ไม่รู้ว่า9แรงมาก
ครับผม
แล้วก็มีซิตี้ขับ4อีก นี่ก็เค turbo เหมือนกัน อันนั้นเป็นขับหน้าอันนี้เป็นขับ4คันนี้ก็น่าจะเป็นรถแบบตากล้องมั้งใช่ไหมดีเฟสเนี่ย สวยนะสวย ซินเวียวิลไซ ช่วงนี้กระแสวิวไซต์บ้านเราดีมาก
ชุดแต่งเวลไซส์เหรอครับ
เนี่ยของ EVO ใช่ ชุดแต่งวิวไซต์ เนี่ยก็วิวไซต์เขาจอดไว้จอดคู่กัน เอ้ยนี่มีแปะป้ายขายด้วย <laughs> ไม่มีรูปหน้าแจ่มด้วย โอ้โห
ไปเลยดิ
ดูเดือด วิวไซต์นี่เขาอมตะจริง ดังมาตั้งแต่เมื่อก่อนทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
นี่คือตัวอะไรพี่
Z อะ สามเท่าไหร่ Z อะ
เขาเลยตั้ง 400
ก็เห็นเขาเขียนชุดแต่งเขียนชื่อชุดแต่งว่า Z อะไร400ไม่รู้
ครับผม
เฮ้ยแต่เขาทำหน้าตรงนี้ ช่องนี้เหมือน Z เก่าเห็นไหม
ครับ
ช่องเนี้ย เอาอารมณ์ Z เก่ามา240 Z มาอารมณ์ช่องเนี้ย อ๋อนี่โปโลซิ่งที่เพิ่งไปซื้อมา ที่คันนี้รถ demo อ่ะรถตั้งแต่รถ prototype คันไอเบอร์000อ่ะ
ครับ
เพราะเขาจะมี run number ใช่ป่ะนี่เบอร์0เลยคันแรกเลย คันแรกของ part เนี้ย
เห็นเขาบอกเป็น10เลยนะพี่
ราคาเหรอ
ครับผม
เมื่อก่อนมันไม่ถึงหรอกเอาตรงๆกันนะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คือมันกลายเป็นแบบกลายเป็นของ rare และเรื่อง number ด้วย000เบอร์ต้นแบบอ่ะ ไอ้นิกมึงถ่ายดูดิเขาถ่ายอะไรกันวะนิกดูดิ
โอ้ย พี่
ไปถ่ายดูดิเขาถ่ายอะไรกันวะ
เขาเรียกไอ้เต้ไปถ่ายเลยไอ้เต้มันรุ่นใหญ่เหรอวะพี่
มันอู่พี่ใหม่ไงเขาเรียกมาอย่างนั้นแหละ
อ๋อ ผมว่าแม่งก็ไม่เล็กไอ้เต้นะดูทรงแล้วน่ะ
แดกเหล้าเก่งไม่มีเหี้ยอะไรนะ กินแต่เหล้าไอ้เหี้ย เอาเปล่าไอ้อ๋องคันเนี้ย
เอาพี่โหพี่นี่ชุดแต่งอาอี
ถ้าจะเอาตีเลยเนี่ยตีให้เป็นรอยเป็นเจ้าของเลย
เดี๋ยวไปถามไอ้เต้เอาก็ได้
ตีเลย
เมื่อกี้ทำไมคนเขารุมคันนี้อะพี่
ต้อง ถามมาเขาบอกว่า เป็น part ชุดแรก
ชุดแรกเหรอพี่
อีกแล้ว ชุดของแรกๆได้อยู่ที่ไทยเยอะนะ
ครับผม
วิวไซต์ก็000นะ อันนี้มันดูฝากระโปรงดิ
ครับ
ต้องผ่าใส่กองมาดู เอากรองอากาศขึ้นมา สวัสดีครับ โอ้โหเฮียโคตรสวยอ่ะ นี่เหมือนรถเก่าเพื่อนกูเลยนะเนี่ย มันล้อนี้ไง
อ๋อครับผม
รถเก่าเพื่อนกูล้อนี้เมื่อก่อนสีน้ำเงิน เออเนี่ยล้อเดียวกับเสี่ยยุ้ยเลยล้อเดียวกับเพื่อนกูเลย นี่ซูป้า70 70อันนี้เลข70ตอนนั้นนะ รุ่นน้องกูเจอที่เชียงใหม่นะ โทรมาบอกกู กูอยู่ภูเก็ตกูกำลังจะขึ้นเครื่องจากภูเก็ตกลับมากรุงเทพ โทรบอกกูตอนก่อนขึ้นเครื่อง จะเอากู500,000ไม่มีเวลาทำอะไรจะขึ้นเครื่องพอขึ้นเครื่องพอลงจากลงถึงดอนเมืองปุ๊บเปิดเครื่องขายแล้ว ตัวนี้เลย SA นี่นะ เดี๋ยวมึงรอโปรเจกต์เลย เดี๋ยวมีรุ่นน้องกูทำเป็น RE ทั้งคัน RE body นี้น่าจะหายากอยู่ <laughs> มาเดี๋ยวปิดท้ายไปกันนี่เลย R33 วิวไซต์
ครับผม
วันนี้ก็คืองานออโต้ซาลอนปี 2024 นะ เราก็มาเดินดู feel ดูรถนั่นแหละ โอ้แต่รถชอบงานคนไทยเดี๋ยวนี้คนไทยทำเก่ง ชอบ มอเตอร์โชว์เราไม่ไปไง เพราะมันเป็นรถ standard งานนี้มันเป็นรถที่เขาแต่งกัน เราชอบอยู่แล้วตรงสาย
ถือว่าแต่งกันดุเดือดมากเลยครับ
นี่กูเจอเพื่อนกูแล้ว นัก drift นัก drift เฮ้ย สวัสดีเพื่อน นี่คนให้บัตรกู คนให้บัตร VIP กูสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงเพชร
นี่ นักดีเฮ้ยมึงอะไรยังไงเนี่ยไอ้ที่จะไปแข่งฮังการีอ่ะ
เออก็
พูดได้พูดเลยพูดเลย วันไหนอะไรยังไงมึงว่ามาดิ
เป็นอีเวนต์แรกนะครับที่บอกคนไทยเนี่ยได้ไปแข่งงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกในประวัติศาสตร์ไทยไม่เคยมีมาก่อน
อันนี้คือ อันนี้คืองาน drift ใหญ่สุดในโลกเลย
ใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนบอลโลก
ฮังการี
งานที่ใหญ่ที่สุดตอนจบคือโปแลนด์สนามแรกที่เราไปคือที่ฮังการีวันที่
อันนี้มึงวิ่งทุกสนามเลยเหรอ
2สนาม
อ๋อ
วันแรกนี่คือวันที่22 23 24นะครับ แล้วก็สนามสุดท้ายของอีเวนต์เนี่ยคือที่โปแลนด์คนดูสด 60,000 คน แล้วมีคนเนี่ยมาจากสัก120นักแข่งเนี่ย120 คนถูกคัด ให้เข้ารอบแค่40 แล้วนี่
อันนี้กรรมการของงานเขาคัดเอง
คัดเองคือใหญ่ที่คือเขาจะคัดจากหลายองค์ประกอบไม่ใช่ว่าเก่งรถสวยไหมมีแฟนคลับไหมประเทศนั้นน่าสนใจไหมคือสมัครเข้าไปยากมากในประวัติศาสตร์เนี่ยไม่เคยมีคนไทยคนไหนได้มาวิ่งงานนี้ แต่นี่คือคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้มาแข่งงานที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
One Point ครับนี
ติด่ตามชมติดตามชมด้วย
ครับใครที่สนใจนะครับก็ติดตามเราในช่องของสิงห์ Drift Team Thailand ใน channel ที่1แล้วระหว่างการติดตามเราเตรียมตัวยังไงเราพัฒนารถยังไงเราฟิตซ้อมยังไงติดตามความเคลื่อนไหวที่ boxer racing นะครับ .com แล้วมีอะไรก็
โอเคโอเค
inbox มาหาพี่เพชรได้เลยอยากได้อะไรวันนี้เป็นเพื่อนรักผม
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับพี่เพชร
โอเค thank you เพื่อน
ไอ้กูสู้ๆ
โอเค โอ้โหเป็นไง
อย่าลืมไปรีวิวที่รถด้วยนะ
โอเคไปมาแล้ว <laughs> โอเค งานปีนี้เราไว้ประมาณนี้ เราพูดจนเหนื่อยแล้ว นี่ยังไม่หมดงานนะครับนี่มันมีอีกนะแต่ว่าเราเอารถคันหลักๆที่เราพอรู้จักพอ
เราต้องบอกเลยครับว่าเราถ่ายเก็บไม่หมดจริงๆ
ใช่ คือบางคันมันอาจจะเป็นรถที่แต่งแหละแต่ว่ากูพูดไม่รู้เรื่องอะนะ
ครับผม
กูก็ต้องผ่านไปบ้างต้องเอาคันเน้นๆ โอเค EP นี้ไว้ประมาณนี้ฝากกดซับด้วยฝากเพื่อนกูด้วย
ครับผม
เพื่อนปอ อันนี้กูก็คอยเชียร์อยู่เหมือนกันฝากด้วยครับสวัสดีครับ โอ้อันนี้ต้องถ่ายรอบไว้หน่อยนะอันนี้ก็สวยวิวไซต์เนี่ย หารูปได้เดี๋ยวจะหามาให้ดู กูเคยขับ เมื่อก่อนเพื่อนกูขับมาที่บ้าน
ครับ
เมื่อก่อนไอ้โอมขับมาอยู่มานอนที่บ้าน เนี่ยกูขับไปรับสาวในโน้นมินอะ
โอ้แต่คันนี้ว้าวเลยเนาะพี่เนาะ
รถตะก๋อยอะ
อ่าฮะ
รถสีบอลอะ
เอานี้เอาลงได้ไหมเนี่ยพี่
มันเรื่องเก่าไงแหมตั้งแต่สมัยนู้นแล้วสมัยนู้นคือ NSX ยังแบบ ไม่มีใครอูหูอะ
ครับ
มันก็อูหูแหละแต่ก็คือแบบราคามันไม่เวอร์เหมือนเดี๋ยวนี้ไง